ตอนนี้นะฮะเราอยู่ที่งาน Automatic Festival Yamaha MAX Series สองพันยี่สิบสาม นะฮะซึ่งจัดขึ้นที่ตลาดนีออน งานนี้เนี่ยมีความพิเศษมากมายรอเราอยู่ จะเป็นยังไงบ้างนั้นไปชมกันเลยครับ ภายในงาน Automatic Festival Yamaha MAX Seiries Commumity สองพันยี่สิบสาม ครั้งนี้นะครับ ถือว่าเป็นการรวมกลุ่มของชาว MAX Series ที่ใหญ่ที่สุดในกรุงเทพและปริมณฑล เริ่มต้นจากรถแต่งกว่า หนึ่งร้อย คัน ที่จะมาร่วมประชันความเฟี้ยว ที่จะถูกตัดสินด้วยการโหวตจากผู้ร่วมงานทั้งหมด โดยจะแบ่งออกเป็น สี่ รุ่นดังนี้ครับ Yamaha X-Max Connected รุ่น Customize Shop Yamaha X-Max Connected รุ่น Open Yamaha X-Max Connected รุ่น Yamaha Club และ Yamaha N-Max รุ่น Open โดยในรุ่นนี้นะครับ ทาง GreatBiker ก็ได้เป็นส่วนหนึ่งในการรับสมัครผู้เข้าประกวด และคัดเลือกมาร่วมงานนี้ด้วยเป็นจำนวน ห้า คัน เราลองไปเจาะรายละเอียดด้วยกันเลยครับ
ก็ด้วยความที่ว่าผมอยากแตกต่าง และก็บวกกับคำว่าสายหวาน ด้วยการแต่งตัวของผมแล้วก็คอนเซปต์สายหวานก็คือออกมาเป็นแบบนี้เลย แล้วจริง ๆ แล้วผมมองอยากให้รถแบบว่า N-Max คันเก่าเนี่ยเทียบกับซุปเปอร์คาร์ได้นะครับ ก็เลยทำเป็นการออกแบบสีที่เป็นสีที่เทียบกับแลมโบนะครับผมเป็นขาวแลมโบเลยอันนี้ก็เทียบติดแน่นอนครับ คืออยากให้มันแตกต่างจริงๆครับผมเพราะว่าตอนนี้มันรุ่นเก่าแล้วแล้วปีเก่าแล้วด้วย ยังอยากให้มันมีความเก๋าอยู่ แล้วก็ความแบบเด่นอยู่อะไรเงี้ยก็ใจมันรัก N-Max ไปแล้วอะครับ
อ่าส่วนมากจะแนวตามใจตัวเองครับ <laughs> เน้นความสวยงามเป็นหลักแล้วก็อ่าท่อเดิมอะไรเดิมครับผม มีชุดคาร์บอนชุดหน้าครับ จากร้าน เอ็ม ที Carbon แล้วก็เป็นชุดคาร์บอนตรงเนี่ยครับ จะมีหลายจุด แล้วก็ข้างหลังจะเป็นเหมือนกันครับของร้านลิขิต ลิขิตเลสซิ่ง อ่าโช้คพับหลังโอเคนะครับอ่าซับแรงกระแทกได้ดีชอบที่ option ครับ แล้วก็ความสปอร์ต ความหรูหราครับ
อ๋อผมชอบแบบสไตล์ซิ่งๆครับทรงเตี้ยโหลดๆนะครับผม จะเป็นแบบทรงต่ำๆเลยอะครับเป็นแต่รถมันจะเป็น touring นะครับแต่ผมชอบสไตล์แบบซิ่งๆแว้นๆนะครับผมเครื่องครับผมน่าจะเป็นเครื่อง
เก้าสิบ สวัสดีครับ
หกห้าชักสองครับผม
สวัสดีครับ เช็คหนึ่งสองสามสี่
ท่อแล้วก็ท่อ พี อาร์ทู ครับ
ห้า
อ๋อชอบค่ายยามาฮ่าอยู่แล้วครับผม
เช็ค สวัสดีครับ
แล้วก็
สวัสดีครับ
เนี่ยมันทนทนทานด้วยครับ
สวัสดีครับ เช็ค
ก็ส่วนตัวแล้วผมชอบแบบโทนแนวแบบว่าดำแดงอยู่แล้วครับ ก็มันสวยดีชอบครับ ส่วนหนึ่งครับแล้วก็ตกแต่งด้วยชิลพวกอะไรอย่างเงี้ยครับภายนอกก็จะมีแบบพวกคาร์บอนนะครับแล้วก็นิดหน่อยแล้วก็ปั๊มหน้าแล้วก็ท่อแล้วก็โช้คหลังครับแล้วก็น็อตเลสทั่วไปก็คือคันนี้จะเป็นแบบว่าทำลูกหกสิบอะครับ แล้วก็พวกชุดข้างทำเต็มหมด ครับ ก็สเต็ปใช้งานครับผม ส่วนตัวผมชอบตอนนั้นมันปียี่สิบนะครับเพราะว่ามันมีระบบ เอ บี เอส ด้วย ก็เป็น ตัดสินใจ ก็เลยเลือกมา
และมาต่อกันที่การรวมตัวของแบรนด์อะไหล่ตกแต่งชั้นนำที่ยกพลรวมโปรสุด max มาไว้ที่งานมากกว่า สี่สิบ ร้าน กิจกรรมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของคนพัน Max เต็มอิ่มกับกองทัพฟู้ดทรัคเจ้าดังนะครับ ที่จะมาเสิร์ฟความอร่อยไปแบบสุด max และปิดท้ายกิจกรรมสุดมันในครั้งนี้กับไฮไลท์อย่างคอนเสิร์ตของแจ๊สปุ๊กนิกปาปิยองกุ๊กกุ๊กรวมด้วยดีเจสาวสุดสวย และการแสดงอีกี้โชว์ของน้องๆสาวๆ ที่พร้อมมาเปิดประเดิมกันในงานนี้แบบไม่มีกั๊ก ไปชมบรรยากาศทั้งหมดนี้ด้วยกันเลยครับ
คนโสดข้ามปีอยู่ไหนวะ ถ้าเพชรบุรีจะกรี๊ดผมขนาดนี้ประเทศไทยไม่ต้องมีโตโน่ก็ได้มั้งครับ นะว่าเฮ้ยเมื่อไหร่วงเรา จะได้เล่นงานอะไรแบบนี้สักทีเหมือนฝันนะครับและเราก็ได้เล่นจริงนะครับดีใจมากกับงาน
และทั้งหมดนี้ก็คือความสนุกสนานของงาน Automatic Festival Yamaha Max Series Community สองพันยี่สิบสาม ที่ทาง Yamaha ตั้งใจจะมอบความสุขให้เหล่าไบเกอร์สายพันธุ์ Max และผู้คนที่เข้าร่วม หากเพื่อนๆคนไหนที่สนใจกิจกรรมสุดพิเศษแบบนี้ อย่าลืมติดตามกันให้ดีนะครับ ในโอกาสต่อไปหากจะมีการจัดขึ้นที่ไหนอย่างไร ทางเราจะรีบมาอัปเดตให้ทราบกันโดยเร็วครับ และในครั้งนี้นะครับ ทาง GreatBiker ก็ต้องขอขอบคุณทางไทย Yamaha Motor นะครับที่เชิญเรามาเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมในครั้งนี้ครับ